ผมชยาธรรมวัฒน์นะครับ บ้านเลขที่ 161 ที่ 7 บ้านอุ่มแสง ตำบลดู่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เราอยู่ที่ แปลงนาซึ่งเราทำการหยอดมาได้ 3 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ ข้าวกำลังเริ่มแทงหน่อขึ้นมาเล็กน้อยครับคาดว่า อีก ประมาณ 1-2 วันน่าจะเห็นอย่างน้อย 80% ขึ้นไปนะครับ ก็จะ ให้ดูสภาพตอนนี้ขณะนี้คือมันมีความชื้นเล็กน้อย ก็จะเหมาะสำหรับ ที่ข้าวจะขึ้นได้นะครับ เหมาะมากตอนนี้ น่าจะ เห็นชัดเจนขึ้นมากขึ้น เทคนิคนะครับ เรื่องเทคนิคก็จะ อยู่ที่ว่าเราจะสังเกตตอนที่เราทำเตรียมแปลงนะครับ ว่าถ้ามีความชื้น ขนาดไหนจะใช้ความลึกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ถ้ามีเนี่ยตอนนี้หน้าแปลงเนี่ยเราจะใช้ความลึกอยู่ที่ไม่เกิน 10 เซนนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับ ความชื้นขนาดนี้ จะทำให้ข้าวนี่ขึ้นได้สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ลึกจนเกินไป ครับตอนนี้เราอยู่ที่แปลงเราทำการหยอด ได้ 12 วันนะครับ แต่ใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่ 10 กิโลต่อไร่ ครับแปลงนี้ก็ตอนนี้รู้สึกว่า อัตราการเกิดความสม่ำเสมอ ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้น ซึ่งแปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราใช้วิธีการ ใช้กบต่อสังตั้งแต่ ตอน หลัง ฤดูการเก็บเกี่ยว ความต้องการของเราก็คือต้องการที่จะใช้เมล็ดพันธุ์ให้ได้น้อยที่สุด ประหยัดที่สุด และก็ได้คุณภาพ ได้ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับแต่ละพื้นที่ จำนวนของ เมล็ดพันธุ์ก็จะได้ มีคุณภาพ และก็มีความเหมาะสมสำหรับแต่ละพื้นที่ บางพื้นที่ก็จะไม่เหมาะ สำหรับการที่จะใช้เมล็ดพันธุ์ที่เยอะ ความหนาแน่นก็จะไม่เหมาะ แต่บางที่เราก็จะอาจจะดูว่าสำรวจว่าพื้นที่ตรงนี้ เหมาะสำหรับอยู่ที่ 7 กิโลกรัมต่อไร่เราก็จะใช้ที่ 7 กิโลกรัมต่อไร่ ตรงพื้นที่ไหนที่จะเหมาะอยู่ที่ 10 หรือ 12 11 12 กิโลก็เราก็จะไปสำรวจก่อนที่จะใช้ เพราะว่าอย่างน้อยแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกัน บางทีมันก็อาจจะมีเรื่องของประวัติของโรคต่างๆ แล้วก็ต้องเอาประวัติในแต่ละพื้นที่มาวิเคราะห์ว่าจะใช้เมล็ดพันธุ์ที่ไหน แบบใช้ประมาณกิโลกรัมต่อไร่ ก็จะได้ คือลดความเสี่ยงได้ ตอนนี้ 10 กิโลกรัมต่อไร่ก็ อัตราการงอก แล้วก็เครื่องที่ทำการโรยเนี่ยทำการโรยทำการหยอดนี่ ก็จะโรยได้สม่ำเสมอ อัตราการเกิดก็จะ อย่างที่เราเห็นในภาพ ครับตอนนี้เรากำลังจะ ทำการหยอดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการหยอด ขั้นแรกเราต้องเติมข้าวเข้าไปในถังนะครับ ถังนี้จะบรรจุอยู่ที่ประมาณ5กิโล ต่อ1ถังนะครับ ชุดนี้จะ ได้ประมาณ25กิโลนะครับ ต่อ1ครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะหยอดเราต้องตั้งเครื่องก่อนนะครับ ว่า เครื่องเนี่ย ด้านซ้ายขวาเท่ากันไหม นะครับถ้าไม่เท่าเราต้องปรับให้เท่ากัน เพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยวิ่งซ้ายวิ่งขวาเราก็จะกะระยะได้เท่ากัน ทีนี้พอเราได้ระยะด้านซ้ายขวาเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมาดูว่าล้อกลิ้งเนี่ย มันอยู่ในแนวไหม นะครับ มันอยู่ในแนวที่ขนานกันไหมหรือว่ามีรอยมันมีตรงไหนที่มันบิด ถ้ามันบิดเราต้องปรับขึ้น เพราะว่าเวลาเรา ไอ้ล้อกดเนี่ย มันจะกดไปด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่าล้อมันกดไม่เท่ากัน เราต้องปรับให้เท่ากันก่อน คือพื้นฐานครั้งแรกนะครับ ครับผมก่อนที่เราจะทำการหยอดนะครับเราก็ต้องมาเช็คว่า ข้าวที่เราใส่ไปกับถ้าเราเดินเนี่ยมันจะสามารถ ที่จะได้ตามที่เราต้องการไหมคือข้าวมันจะลง ตามที่เรากำหนดไหมเราต้องใช้วิธีการเช็คก็คือหมุนนะครับ หมุนล้อตัวนี้นะครับ หมุนล้อ แล้วข้าวมันก็จะวิ่งมาตามท่อนะครับตามท่อเนี่ยเวลาเราเช็คนะครับ มันก็จะข้าวไหล เราดูไหมว่าข้าวมันลงทุกรูไหม มีติดขาดอะไรไหมอันนี้คือการเช็ค ในระยะเริ่มแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเดินเครื่องไป ถ้าเกิดว่ามัน